สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวแฟนๆสิงห์บลูว่าไง Marc Guéhi เอนโซมาเลกากุนซือเชลซีสารภาพแล้วปลื้มในความเก่งกาจของ Marc Guéhi แนวรับจอมแกร่งคริสตัลพาเลซก่อนกล่าวปิดท้ายได้อย่างน่าสนใจเอนโซมาเลกาผู้จัดการทีมเชลซียอมรับว่าตนชื่นชอบในฝีเท้าของ Marc Guéhi เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมคริสตัลพาเลซท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ว่าสิงห์บลูกำลังให้ความสนใจในการที่จะดึงดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีมาเสริมแนวรับภายในเดือนนี้แน่นอนว่าผมชอบมาร์คแต่เขาไม่ใช่ผู้เล่นของเรากุนซือชาวอิตาเลียนวัย สี่สิบสี่ ปีกล่าวเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ มกราคม อีกอย่างผมแฮปปี้กับผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กที่เรามีอยู่ตอนนี้จริงๆแล้วผมชอบกองหลังตัวกลางอีกหลายคนทั้งที่เล่นในอิตาลีสเปนและฝรั่งเศสแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะซื้อทุกคนถือเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยปกติเมื่อทีมของคุณมีผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กเจ็บหลายคนมันก็เลยมีข่าวลือพวกนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยสำหรับเกฮีถือเป็นเด็กปั้นของเชลซีโดยถูกดันขึ้นทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่แจ้งเกิดไม่สำเร็จได้รับโอกาสลงเล่นบอลถ้วยแค่สองนัดเท่านั้นก่อนเก็บข้าวของย้ายซบพาเลซช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเป็นกำลังสำคัญของทัพดิอีเกิลมาตลอดจนถึงปัจจุบันเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ